ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่จำนวน 2 รุ่น ซึ่งขณะนี้เว็บไซต์ของคาวาซากิในอเมริกาได้มีการเผยแพร่ภาพทีเซอร์ที่ทุกท่านกำลังชมกันอยู่ในขณะนี้ครับ สังเกตดูก็จะเห็นว่ามันมีเจ็ตสกี2ลำ และมีมอเตอร์ไซค์อีก2คัน คันด้านในสุดนั้นสื่อมวลชนของอเมริกาได้มีการคาดหมายว่ามันจะเป็นรุ่น Ninja H2 SX SE ปี 2023 ซึ่งได้รับการปรับปรุงระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติ AHB หรือ Auto High Beam ส่วนอีกคันด้านหน้านั้นไม่สามารถบอกได้ครับว่าจะเป็นรุ่นไหน แต่ก็มีการวิเคราะห์ให้ฟังดังนี้ครับว่า คาวาซากินั้นมีแผนจะเปิดรถไฟฟ้าทั้ง ZEV และ Ninja EV ในปี 2023 ซึ่งก็คือปีนี้ แต่การเปิดตัวรถไฟฟ้านั้นควรเปิดพร้อมกัน2รุ่น ไม่ใช่แยกกันเปิดทีละรุ่น ดังนั้นการจะบอกว่ามันคือ ZEV หรือ Ninja EV คงเป็นไปไม่ได้ในชั่วโมงนี้ มีการสังเกตที่วงล้อหลังครับว่ามีแถบสีเขียว ซึ่งอาจจะเป็นรุ่น KRT ของ Ninja 400 หรือว่า Ninja 650 แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นคาวาซากิก็ได้มีการเปิดตัวไปแล้วทั้ง Ninja 400 KRT Ninja 650 KRT ของปี 2023 ส่วน Ninja ZX-6R นั้นก็เปิดตัวไปแล้วเช่นกัน เป็นไปได้ไหมที่มันอาจจะเป็นรุ่น Ninja ZX-4R รุ่นใหม่ที่มีกระแสข่าวมาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาครับสำหรับ Ninja H2 Hydrogen Supercharged คันนี้มันคือมอเตอร์ไซค์แห่งอนาคตอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่การเปิดตัวในครั้งนี้อย่างแน่นอน สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่ามันใช้แก๊สไฮโดรเจนบรรจุใส่ถังเล็กๆเก็บเอาไว้ในกระเป๋าด้านหลัง2ใบเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงแทนน้ำมันอัดฉีดเข้าสู่ห้องเผาไหม้กับเครื่องยนต์แบบเดิมที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ และในส่วนของ Ninja HEV Hybrid เครื่องยนต์2สูบเรียง 400 cc กับมอเตอร์ไฟฟ้าคาวาซากินั้นประกาศไปแล้วว่าจะเปิดตัวกันในปี 2567 ก็คือปีหน้าไม่ใช่ปีนี้ครับมาดูกันอีกทีครับกับภาพทีเซอร์ชุดนี้ของคาวาซากิในอเมริกา ประกาศอย่างชัดเจนว่าจะเปิดตัวกันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ที่จะมาถึง ย้ำนะครับว่าจะเปิดตัวกันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้ คุณผู้ชมลองสังเกตดูที่วงล้อหลังครับ วงล้อของมันนั้นจะคล้ายคลึงกับวงล้อของ Ninja ZX25R มีแถบสีเขียวอยู่รอบวงล้อ แต่ว่าท้องล่างของตัวรถนั้นที่เป็นท่อไอเสียจะมีดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครเลย ทั้ง Ninja ZX25R หรือว่า Ninja 400 หรือว่า Ninja 650 แตกต่างกันครับ สื่อมวลชนชื่อดังของญี่ปุ่นก็คือ Young Machine ก็มีการคาดหมายว่ามันอาจจะเป็น Ninja ZX-4R และ ZX-4RR ที่จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ ใช่หรือไม่ประการใด เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ